สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องการสร้างความสุขจากข้างในกันนะครับเอ่อแหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากวิดีโอ YouTube นะครับ ชื่อเพลงโปรแกรมจิต มีสุขได้ทุกเวลาเสมอ จากช่อง Namm Paikaii เขาเสนอไอเดียว่า เออ เรามีความสุขได้ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเจออะไร ซึ่งก็น่าสนใจดี
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่ามันจะเป็นไปได้จริงแค่ไหน
ใช่ครับใช่ครับคำถามคือ เอ๊ะ เราจะคุมใจให้สุขตลอดได้จริงเหรอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อ่ะ ลองมาดูกันครับว่าเนื้อหานี้เขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ คือจุดสำคัญแรกเลยนะคะ ที่เนื้อหาเขาพูดถึงคือ การมองทุกอย่างเป็นบทเรียน ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายๆที่เข้ามานะคะ อย่างที่เขาเขียนว่าทุกเรื่องราง ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทุกบทเรียนที่เจอ ช่วยเราได้เข้าใจ อืม คือเหมือนกับว่าให้เรียนรู้จากมันไป
อ๋อ คือเปลี่ยนมุมมองไปเลย แทนที่จะมองว่าแย่ ก็มองว่า เออ มันคือบทเรียน
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นตามที่เขาบอกเลย
ครับครับ เป็นการพลิกมุมมองที่ อืม น่าสนใจดีนะครับ แทนที่จะแบบจมอยู่กับปัญหา ก็มองหาว่าเราได้อะไรจากมัน อย่างที่ในเนื้อหาบอก ปรับจิต ปรับใจ บอกตัวเองไว้ ฉันเก่งขึ้นทุกวัน
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราตั้งโปรแกรมให้ตัวเองใหม่ให้เติบโตขึ้นเสมอ ซึ่งซึ่งมันก็จะโยงไปที่แก่นของเรื่องนี้เลยค่ะว่า ความสุขจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากข้างนอกเท่าไหร่ แต่มันมาจากข้างในเราเอง เมื่อจิตเรามีสุข มองสิ่งใด เห็นสิ่งใด ฟังสิ่งใดก็มีสุขได้ทุกเวลาเสมอ
อ๋อ คือถ้าข้างในเราโอเคแล้วมองอะไรมันก็ดีไปหมด ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ มันคือการสร้างสภาวะสุขจากข้างในให้เป็นพื้นฐานก่อน
แล้วเอ่อในเนื้อหานี่เขามีแนะนำวิธีปฏิบัติหรือเครื่องมืออะไรไหมครับว่าจะสร้างสภาวะแบบนั้นได้ยังไง
มีพูดถึงอยู่นะคะ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการจัดการภายในของเราเองนี่แหละค่ะ อย่างเช่นการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น
อืม การให้อภัยนี่สำคัญเนาะ
ก็มีเรื่องปล่อยวาง ความรู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกแย่ๆที่มันสะสมสะสมอยู่ก็ให้ปล่อยมันไป
ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยวิธีง่าย ๆ เลยคือการจดจ่อกับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ความสุขก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ลมหายใจ
อ่า การกลับมาที่ลมหายใจเนี่ยเป็นพื้นฐานของการฝึกสติฝึกสมาธิเลยนะครับ แสดงว่าวิดีโอนี้เขาก็เน้นเรื่องการฝึกฝนตรงนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่เขาเน้นมากๆ คือ คือความเป็นไปได้ที่เราจะอยู่ในความสุขนั้นได้ตลอด ไม่ใช่แค่แบบสุขแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไป เขามีคำพูดอย่างมีสุขอยู่ตลอดเวลา หรือมีสุขอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก
โอ้โห มีสุขได้ทุกขณะจิตเลย
ค่ะ หรือแม้แต่มีสุขทุกขณะจิตได้ทุกเวลา คือเขาเชื่อว่าถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ย ความสุขอยู่กับเราตลอดไปได้จริง ๆ
ฟังดู อืม ก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ การจะรักษาความสุขไว้ตลอดเวลา เพราะในชีวิตจริงมันก็ต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเรื่อยๆเนาะ ทั้งดีทั้งร้าย เขามีแนวทางเพิ่มไหมครับว่า ถ้าเจอเรื่องทุกข์หนักๆเข้ามา จะรับมือยังไงให้ยังสุขอยู่ได้
คือในเนื้อหาเท่าที่ดูนะคะ เขาไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องการรับมือสถานการณ์ภายนอกแบบเจาะจงมากนัก แต่เขาจะเน้นไปที่การสร้างแกนข้างในให้แข็งแรงก่อน พอข้างในเรานิ่ง เรามั่นคงแล้วเนี่ย ผลกระทบจากข้างนอก มันก็จะทำอะไรเราได้น้อยลง
อ๋อ เข้าใจครับ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับที่เขาบอกว่า จิตใจที่นิ่ม สุข สงบ มั่นคง คือพลังที่แท้จริง พลังในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเอ่อความสามารถในการฟื้นตัว หรือความไม่หวั่นไหวง่าย ๆ นั่นแหละค่ะ
เป็นพลังจากความสงบภายใน
ประมาณนั้นเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆจากเนื้อหานี้นะคะ ก็คือการที่เขาชี้ว่า จริง ๆ แล้วความสุขเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปวิ่งหาจากข้างนอกเลย แต่มันเป็นสภาวะที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ เข้าถึงได้จากข้างในตัวเราตลอดเวลา ผ่านเครื่องมือง่าย ๆ อย่างที่ว่าไป คือการให้อภัย ปล่อยวาง แล้วก็การอยู่กับลมหายใจรู้ตัวในปัจจุบัน
ครับ ฟังแล้วก็ให้กำลังใจดีนะครับ เหมือนกุญแจมันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละ อยู่ที่การฝึกฝนปรับจูนใจเรา งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับ ถ้าเราลองเอาแนวคิดเรื่องการปรับมุมมองเนี่ย มองหาบทเรียนในทุกเรื่อง แล้วก็ฝึกอยู่กับปัจจุบัน กลับมาที่ลมหายใจบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ตามที่เนื้อหานี้เขาแนะนำ การรับรู้หรือความรู้สึกที่เรามีต่อโลก ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง น่าคิดนะครับ
ทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทุกบทเรียนที่เจอ ช่วยเราได้เข้าใจ ไม่ว่าเรื่องราวใดที่ผ่านเข้ามาในใจในความรู้สึก เราก็เรียนรู้ไว้แล้วก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยจิตที่เบิกบานเราเริงแจ่มใสให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น รู้สึกดีต่อตนเองและผู้อื่น ปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีให้ใจเรานี้ มีความสุขอยู่ตลอดเวลา มีสุขอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ความสุขก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ลมหายใจเมื่อจิตเรามีสุขมองสิ่งใดเห็นสิ่งใดฟังสิ่งใดก็มีสุขได้ทุกเวลา เสมอ ไม่ว่าวันไหนเวลาใดใจเราก็สดใสเบิกบานได้ตลอดทุกลมหายใจทุกสิ่งที่ผ่านไป มีสุขทุกขณะจิต ได้ทุกเวลา ปรับจิตปรับใจบอกตัวเองไว้ ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาทุกอย่างที่เกิดขึ้น สอนให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งมีสติมีปัญญา มีปัญญาญาณในทุกครั้ง ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่นรู้สึกดีต่อตนเองและผู้อื่น ปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีให้ใจเรานี้ มีความสุขอยู่ตลอดเวลามีสุขอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆความสุขก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ลมหายใจเมื่อจิตเรามีสุขมองสิ่งใดเห็นสิ่งใดฟังสิ่งใดก็มีสุขได้ทุกเวลา เสมอ ไม่ว่าวันไหนเวลาใดใจเราก็สดใสเบิกบานได้ตลอดทุกลมหายใจทุกสิ่งที่ผ่านไป มีสุขทุกขณะจิต ได้ทุกเวลา ทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทุกอย่างที่เราพบเจอย่อมดีต่อเราเสมอ จิตใจที่นิ่งสุขสงบมั่นคงคือพลังที่แท้จริง เราก้าวเดินไปด้วยใจที่เบิกบานและเป็นสุข เมื่อจิตเรามีสุขมองสิ่งใดเห็นสิ่งใดฟังสิ่งใดก็มีสุขได้ทุกเวลา เสมอ ไม่ว่าวันไหนเวลาใดใจเราก็สดใสเบิกบานได้ตลอดทุกลมหายใจทุกสิ่งที่ผ่านไป มีสุขทุกขณะจิต ได้ทุกเวลามีสุขมองสิ่งใดเห็นสิ่งใดฟังสิ่งใดก็มีสุขได้ทุกเวลาเสมอ เพราะความสุขอยู่กับเรา ตลอดไป